สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ดูสิคะผักสลัดของเราก็เริ่มงามแล้วนะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะ ใช้จุลินทรีย์อย่างเดียว ตอนนี้จุลินทรีย์เราก็ใกล้จะหมดแล้วนะ วันนี้ก็เลยมาขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ อย่าเร่งด่วน เจ็ดวันใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ของเราก็จะมีน้ำนะ ขวดวันนี้เราใช้ขวด หกร้อย มีไข่หนึ่งฟองนะคะ มีผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ก็เราใช้น้ำบาดาลนะ น้ำก๊อก เอ่อ ใช้ขวดเล็กนะ ก็จะมี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ เอาไปรดต้นไม้งามมากเลย รดดินดินก็ร่วนดีนะคะ ต้นไม้ก็งามนะ ทำให้รากเขาแข็งแรง รากแข็งแรงนะ ต้นไม้รากแข็งแรงอ่ะ ต้นไม้ก็จะงามนะ อันนี้ก็จะมีเท่านี้นะ อันนี้เติมน้ำไว้แล้วนะ เติมน้ำไว้ประมาณครึ่งขวดนะคะ เราจะทำแบบใช้งานได้เร็วนะ นี่ก็จะเป็นไข่นะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง นี่นะ ก็บีบลงไปเลย ใช้เปลือกไข่ด้วยนะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผงชูรสนะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใช้เปลืองนะ ไม่ได้ใช้คนเดียวพี่สาวใช้ด้วยนะ ก็เลยวันนี้ก็เลยต้องมาขยายเนาะ รดผักรดกุหลาบรดผักนี่ค่ะ ผักก็จะงามดีนะ พอดีเป็นคนชอบกินผักสลัดนะ ก็เลยจะปลูกผักสลัดเยอะนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือชูรสนะคะ นี่ ประมาณครึ่งช้อนนะ นี่นะคะ มันหกอ่ะ ก็มาตีกันนะ ตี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 เข้ากันนะ อืม ตีให้เข้ากันนะ เหมือนเราทำไข่เจียวเลยตีให้ เอ่อ ชูรสเนี่ยละลายนะคะ ตีเข้าดีแล้วนะ เราก็จะตักมาใส่ขวดนะ เอ่อ แค่ครึ่งช้อนเองพอนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ นี่นะคะ เอ่อ ไข่นะคะกับชูรสเนี่ย ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะ ไข่ชูรสเนี่ยก็จะช่วยเรื่องเร่งแดงนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็ใส่ไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูนะคะนี่ นี่นะคะ แล้วทีนี้ก็มาถึงหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ก็เขย่าเขาก่อนนะ เขย่า เราก็เติมลงไปนะคะ เราจะทำแบบ เร็วๆเร่งด่วนนะ เพราะว่าของเราเนี่ยก็หมดแล้วเนาะ ไม่มีใช้แล้วเราก็เลยจะ ขยาย นะคะอันนี้ก็เราก็จะเติมลงไปเลย นี่นะ ขวดเก่าก็ใช้ได้นะ ขวดเก่าก็เอากลับมาใช้ได้จะให้เขาแบบ เป็นง่ายๆเนาะ ก็จะมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่แล้วนะ อันนี้เติมเขาให้เต็มเลยนะ ก็ ใช้ไฟ นี่นะคะ นี่นะ เขาก็จะแดงนะ แล้วรอเจ็ดวันนะ เราก็เก็บไว้ในที่ ไม่ต้องแดดจัดก็ได้นะ ร่มลำไรก็ได้นะคะ นี่ หมดลงไปนะคะ นี่ก็เราก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อใส่เสร็จเราก็เขย่าขวดค่ะ เราก็เก็บไว้ที่ ร่มลำไรก็ได้นะ หรือตากแดดก็ได้นะคะ เราจะเก็บ นี่นะ เราจะ นอนไว้อย่างนี้ก็ได้นะ เราจะนอนไว้ อีกเจ็ดวันก็สามารถใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเจ็ดวันเราจะมาลองใช้ดูนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ที่ขยายไว้นะ ก็ได้เจ็ดวันแล้วนะ พอดีญาติมาก็ขอไปบ้างนะ วันนี้เราจะมา ลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ กับต้นไม้นี่ก็เป็นปูเล่นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำประมาณ แปดลิตรนะคะ เป็นกระป๋องใหญ่เลย ตอนนี้เราก็จะมาลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ กับผัก ของเรานะ ผักสลัดก็เขย่าเนาะ แล้วเราก็จะมีอันนี้ด้วยนะ นมค่ะ นมที่ เอ่อ หมดอายุแล้วนะ นี่ กินไม่หมดนะ เราก็เอามาใส่ ผสมน้ำลดนะ ก็นมนี่ก็จะช่วยทำให้ผักเขา กรอบหวานนะ อร่อย มี อ่า ไม่หมดก็ เอามาใส่นะคะ ก็จะช่วยบำรุงต้นบำรุง ผักให้งามหวานกรอบอร่อยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ เราก็เขย่าก่อนนะ อันนี้ทำได้เจ็ดวันนะ เราขยายเอาเชื้อเอาไว้ นี่นะคะ ใส่ไปนะคะ ประมาณเอาเนาะ กลิ่นก็จะแรงนิดนึงนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้นะ แล้วเราก็คนนะ เอาไม้คน ก็ ตักรดได้เลยนะ บำรุง ผักของเราให้ งามนะคะ หวานกรอบ จุลินทรีย์ก็จะช่วยเรื่องระบบ ราก ดินนะคะ ดินที่ร่วนซุยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็น butterhead นะ ส่วนต้นนี้ก็ กินคอรัสนะคะ ก็เอาไว้เป็นผักสลัดเนาะ ผักสลัดอร่อยมีประโยชน์แล้วก็ปลอดสารด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็น ผักกาดหอมอิตาลีนะคะ butterhead นี่ก็เป็นผักกาดหอมแดงนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นปูเล่นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะ เราก็ พามา ลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เจ็ดวันนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ